สวัสดีครับพบกับรายการ 10 นาทีเจาะทิศทางทองสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ท่านผู้ฟังอยู่ผมพีพีรพงศ์ครับรับหน้าที่วิเคราะห์ภาพรวมราคาทองสัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์หน้าครับแน่นอนครับว่าจะมีการประชุมเฟดเกิดขึ้นนะครับผมแน่นอนครับว่าจะมีการตัดสินใจในเรื่องของดอกเบี้ยและอาจจะส่งผลทำให้ราคาทองเนี่ยนะครับเกิดความเคลื่อนไหวครั้งใหม่นะครับผมหลังจากที่ราคาทองเนี่ยนะครับก็เริ่มชะลอตัวนะครับจากจุด all time high นะครับผมสัปดาห์หน้ามองอย่างไรข่าวสารเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้ผมพีรพงศ์จะสรุปให้ฟังครับ
การลงทุน ความเชื่อ โชคลาภคู่กันจะเกิดอะไรขึ้น ทองคำแท่งออสสิริส 99.99%ออกแบบโดย อาจารย์นิติกิจ ผ่านพิธีบวงสรวง เทพพระคลังมหาสมบัติ ผู้พิทักษ์รักษาทรัพย์สิน เงินทองให้พอกพูน เริ่มต้น 3,000 บาท สั่งซื้อลิงก์อยู่ใต้คลิป คลิกเลย เทรดทองออสสิริสเปิดบัญชีง่าย สะดวก ปลอดภัย เปิดบัญชีง่าย อนุมัติเร็ว เริ่มต้น 1 บาททอง ซื้อขาย 21 ชั่วโมง สนใจบัญชีเทรดทอง สแกนเลย
ก่อนอื่นนะครับเรามาติดตามในส่วนของความเคลื่อนไหวของราคาทองคำล่าสุดกันก่อนครับบ่ายวันศุกร์นะครับเวลา 14:34 น.นะครับวันที่ 15 เดือน 3 ปี 2567 ครับความเคลื่อนไหวของราคาทองนะครับก็เปิดตลาดนะครับวันนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 2,162 เหรียญภาพรวมแล้วยังคงไซด์เวย์อยู่ในกรอบ 2,150 เหรียญถึง 2,200 เหรียญนะครับผมล่าสุด Gold Spot จะอยู่ที่ประมาณ 2,168 เหรียญนะครับ ขาขึ้นเริ่มชะลอตัวลงแล้วนะครับผมหลังจากที่ราคาทองเนี่ยก็ปิดบวกติดต่อเนื่องกันเป็นเวลา 9 วันติดนะครับแล้วก็สร้างจุดสูงสุดนะครับในประวัติศาสตร์อยู่ที่ประมาณ 2,195 เหรียญนะครับผมก็เริ่มแผ่วลงแล้วล่ะนะครับในช่วงของสัปดาห์นี้ที่ผ่านมานะครับมาดูในส่วนของความเคลื่อนไหวของราคาทองในประเทศครับล่าสุดครับในส่วนของราคาทองคำแท่ง 96.5 น้ำหนัก 1 บาทนะครับ ล่าสุดครับรับซื้อคืนอยู่ที่ประมาณ 36,600 ขายออกอยู่ที่ประมาณ 36,700 ขณะที่ในส่วนของราคาทองออสสิริสครับรับซื้อคืนอยู่ที่ 36,636 บาทนะครับขายออกเพียงแค่ 36,687 บาทตรงนี้นะครับอ้างอิง Gold Spot หรือทองคำโลกอยู่ที่ประมาณ 2,168 เหรียญนะครับนี่ก็เป็นราคาทองนะครับที่เคลื่อนไหวนะครับในช่วงของวันศุกร์ปลายสัปดาห์นะครับมาต่อกันที่ในส่วนของข่าวสารราคาทองคำกันบ้างนะครับในช่วงของ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาถือว่านะครับราคาทองเนี่ยนะครับปรับตัวบวกขึ้นมาอย่างร้อนแรงเลยทีเดียวนะครับปิดบวกต่อเนื่องกัน 9 วันติดนะครับในช่วงของสัปดาห์ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาจนทำให้ราคาทองนะครับขึ้นไปทำ all time high ในสัปดาห์ที่แล้วครับอยู่ที่ประมาณ 1,195 เหรียญนะครับสูงที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับผมนะฮะหลังจากไป test ตรงจุดนั้นนะครับก็ทองก็ได้รับปัจจัยใหม่ๆเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจของฝั่งสหรัฐเนี่ยนะครับที่ออกมาดีนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยก็ยังไม่มีแนวโน้มว่าจะลดลงเลยนะครับผมนะฮะเป้าหมายเงินเฟ้อเฟดนะครับอยู่ที่ประมาณ 2% แต่เงินเฟ้อตอนนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 3% กว่านะครับทำให้ภาพรวมแล้วนักลงทุนนะครับก็ลดการคาดการณ์ว่าเฟดเนี่ยอาจจะลดอัตราดอกเบี้ยที่เร็วขึ้นเนี่ยนะครับอาจจะออกไปช้ากว่าเดิมนะครับผมตรงนี้เองครับก็ทำให้ภาพรวมเนี่ยราคาทองเนี่ยถูกแรงเทขายลงมาแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับมีสงครามทางภูมิรัฐศาสตร์เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฝั่งรัสเซียยูเครนและก็ทะเลแดงยังคงเป็นปัจจัยหนุนนำนะครับทำให้นักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยยังคงเข้าถือทองนะครับในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยมากขึ้นนะครับผมทีนี้เรามาต่อกันที่สัปดาห์หน้านะครับจะมีปัจจัยอะไรบ้างที่จะต้องติดตามกันนะครับผมนะฮะตัวเลขเศรษฐกิจสัปดาห์หน้านะครับก็หลักๆแล้วเนี่ยก็จะมีนะครับในช่วงของวันที่ 19 มีนาคมช่วงเวลาทุ่มครึ่งนะครับก็ เป็นตัวเลข Building Permit นะครับของฝั่งสหรัฐนะครับผมนะก็ที่สำคัญเลยนะครับวันที่ 21 มีนาคมเวลาตีหนึ่งนะครับผมนะฮะตรงนี้น่าจะเขียนผิดนะครับผมนะตีหนึ่งนะครับผมตีหนึ่งนะครับก็จะมีการประชุมเฟดนะครับผมก็จะมีในเรื่องของการตัดสินใจนะครับว่านะครับจะขึ้นหรือจะลดดอกเบี้ยนะครับแต่ตอนนี้นะครับยังคงคาดการณ์ว่าเฟดเนี่ยน่าจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่เรทเดิมทีนี้สิ่งสำคัญก็คือเราจะมาดูในส่วนของความคิดเห็นนะครับของคุณเจอโรมพาเวลแล้วก็คณะกรรมการเฟดของแต่ละท่านนะครับว่าจะให้ความเห็นในเชิงทิศทางใดนะครับแน่นอนครับว่า หากนะครับภาพรวมแล้วส่วนใหญ่มองว่านะครับการเร่งลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเป็นเหตุที่จำเป็นนะครับตรงนี้เองครับก็จะทำให้ในส่วนของนะครับทองนะครับผมอาจจะได้รับปัจจัยบวกจากปัจจัยนี้นะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับหากเฟดพูดในจุดยืนว่าเมื่อเงินเฟ้อก็ยังไม่ลดนะครับเศรษฐกิจก็ยังคงดีอยู่นะครับและไม่มีท่าทีว่านะครับ ตัวเงินเฟ้อนะครับอาจจะไม่ลดลงอย่างเร็วอย่างที่คาดเนี่ยก็อาจจะทำให้นะครับ ภาพรวมแล้วนะครับเฟดอาจจะจำเป็นต้องตรึงอัตราดอกเบี้ยในระดับสูงนี้ต่อไปยาวนานขึ้นตรงนี้ต่างหากครับจะทำให้ภาพรวมดอลลาร์และ bond yield ของสหรัฐเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นและก็จะกดดันราคาทองคำต่อในช่วงของสัปดาห์หน้านะครับฉะนั้นเนี่ยตัวเลขคาดการณ์ยังมองว่าเฟดน่าจะเลือกที่จะคงอัตราดอกเบี้ยนะครับผมในส่วนของทิศทางการลดอัตราดอกเบี้ยเราคาดว่าน่าจะเกิดขึ้นในช่วงของไตรมาสที่ 3 ไตรมาสที่ 4 ครับผม มาต่อที่ภาพรวมทางเทคนิคราคาทองคำสัปดาห์หน้าเรามองอย่างไรนะครับผมนะฮะต้องบอกกันว่าราคาทองนะครับตอนนี้นะครับยังคงประคองตัวนะครับยังอยู่ในเทรนขาขึ้นอยู่นะครับผมนะฮะทุก time frame นะครับผมนะภาพรวมใหญ่แล้วตรงนี้ที่ท่านเห็นนะครับก็เป็น time frame ราย 1 วันกราฟแท่งเทียนนะครับยังคงทะยานปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ กราฟแท่งเทียนนะครับยังคงเคลื่อนไหวอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยทั้งหลาย แล้วก็ยังเคลื่อนไหวอยู่เหนือกลุ่มก้อนเมฆอัพคุโมะนะครับผมหรือกลุ่มก้อนเมฆขาขึ้นใน Ichimoku Indicator นะครับผมนะฮะเห็นไหมครับว่ากลุ่มก้อนเมฆตรงนี้จะทำหน้าที่เป็นแนวรับนะครับตราบใดที่ยังคงเคลื่อนไหวอยู่บนกลุ่มก้อนเมฆนะครับสถานะที่เราจะเล่นเนี่ยยังคงเป็นสถานะ buy นะครับผมนะฮะแล้วก็นะครับฝั่งพักตัวของราคาทองเนี่ยยังคงมองว่านะครับประมาณ 2,050 เหรียญน่าจะเป็นจุดพักตัวนะครับสำหรับขาขึ้นในช่วงนี้นะครับตอนนี้นะครับจะสังเกตเห็นว่ากราฟแท่งเทียนนะครับประคองตัวอยู่ในทิศทางขาขึ้นนะครับแต่เนื่องด้วยนะครับการขึ้นของทองเนี่ยนะครับค่อนข้างแรงและเร็วนะครับผมแล้วก็มีการเก็งกำไรปรับตัวอยู่ในทิศทางฝั่งซื้อมาต่อเนื่องเนี่ยนะครับก็เกิดจุดนะครับตรงบริเวณ RSI Indicator นะครับหรือที่เราเรียกว่านะครับเขตนะครับซื้อมากนะครับ overbought นั่นเองนะครับผม overbought เกิดจุดนี้นะครับผม2จุดนี้นะครับก็นะฮะส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดจุด overbought เนี่ยนะครับเทรนใหญ่นะครับเรามักนิยมนะครับขายทำกำไรออกมานะครับผมนั่นก็ทำให้ภาพรวมราคาทองโลกเนี่ยนะครับก็มีแรงเทขายลงมาบ้างนะครับผมเพราะว่าเข้าสู่เขต bought แล้วนะครับนะฮะ reference ถึงอดีตนะครับหลายครั้งที่ไป bought นะครับเห็นไหมฮะตรงนี้นะครับ Gold Spot อยู่ที่เท่าไหร่ครับตรงนี้เป็นจุด all time high ของปีที่แล้วครับประมาณ 2,135 เหรียญนะครับช่วงเดือนธันวาคมนะครับตรงนี้ overbought นะครับก็เกิดแรงเทขายทำกำไรออกมานะครับตรงนี้ก็เช่นกันครับ overbought ปุ๊บเห็นไหมฮะตรงเส้นม่วงๆนี้นะครับแตะเส้นไข่ปลานะครับผมตรงเส้น RSI 70 เห็นไหมฮะส่วนใหญ่แล้วนะครับถ้าเทรนใหญ่เนี่ยไปแตะเส้น overbought เนี่ยส่วนใหญ่นะครับเขาจะเป็นจุดที่เรานิยมขายนะครับและนี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่เรานิยมขายก็คือประมาณ 2,200 เหรียญนะครับเราก็เริ่มเห็นการขายทำกำไรออกมานะครับผมนะฮะและตอนนี้ RSI ก็เริ่มนะครับmove กลับเข้านะครับผมนะฮะ curve ล่างนะครับผม สิ่งที่จะต้องติดตามกันต่อไปนะก็คือเราจะมีชุดแนวรับนะครับอยู่ที่ประมาณนะ2,150 เหรียญบริเวณนี้นะครับถือว่าเป็นแนวรับสำคัญนะครับของขาขึ้นชุดนี้นะครับผมนะฮะ ตอนนี้ราคาทองมันค่อนข้างสปินถ้า 1950 เนี่ยรับอยู่นะครับโอกาสนะครับที่ราคาทองเนี่ยจะกลับขึ้นไปนะครับประมาณ 2,180 เหรียญ 2,200 เหรียญนะยังมองว่ายังมีโอกาสอยู่ ฉะนั้นกรอบนะครับการเคลื่อนไหวของสัปดาห์หน้านะครับอย่างน้อยนะครับเรา forecast ว่าทองเนี่ยจะยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบหลักๆเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 2,150 เหรียญถึง 2,000 นะครับ180 เหรียญนะครับยังคงวิ่งใน sideway นะครับผมนะทองจะกลับไปทำ 2,200 เหรียญหรือจุด all time high ใหม่ จุด high ใหม่นะครับผมมองว่านะครับเราจะต้องเบรกตัวประมาณแนวต้านนะครับ 2,180 เหรียญไปให้ได้ก่อนนะครับผมขาขึ้นชุดใหม่เนี่ยมันถึงจะกลับมาอีกครั้งนะครับถ้าในวันศุกร์นี้นะครับรวมถึงอาทิตย์หน้านะครับผม 2180 เนี่ยนะครับไม่กลับมานะครับผมนะยังไม่สามารถกลับไปยืนเหนือ 2180 ได้นะครับทองอาจจะกลับมานะครับเข้าเขตนะบริเวณแนวรับประมาณ 2,150 เหรียญตรงนี้นะครับผมนะฮะ ซึ่งเรามองว่าเป็นจุดแนวรับสำคัญเลย นะครับคำถามคือทองจะพักตัวเมื่อไหร่นะครับก็จุดนี้เลยครับผมนะฮะถ้า Gold Spot นะครับสัปดาห์หน้าร่วงต่ำกว่า 2150 เมื่อไหร่นะครับผมจะ เข้าสู่สถานะที่เรียกว่า sell นะครับผมนะฮะเพราะว่านะครับน่าจะกลับไปพักตัวนะครับผมบริเวณเป้าแนวรับเป้าหมายนะครับอยู่ที่ประมาณ 2,100 เท่าไหร่ครับ30 เหรียญนะครับผม นะครับ 2,120 เหรียญหรือประมาณ 2,100 เหรียญนั่นคือจุดพักตัวโซนนี้หรือบริเวณกลุ่มก้อนเมฆแนวรับชุดนี้นะครับนะฮะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมนะฮะ2150 จะเป็นคีย์หลักแนวรับสัปดาห์หน้าถ้าหลุดไปนะครับทองจะเข้าสู่ภาวะพักตัวนะครับผมพักตัวในที่นี้ก็คือนะครับอาจจะมีการย่อลงไปพักตัวสะสมบริเวณด้านล่างนะครับแต่ไม่ได้มองว่านะครับเป็นขาลงเลยนะครับผมนะฮะเพราะว่าภาพรวมแล้วนะครับภาพรวมใหญ่ยังคงเป็นเทรนขาขึ้นอยู่จะมองในลักษณะการพักตัวเพื่อรอการขึ้นต่อมากกว่านะครับผมนะฉะนั้นถ้า 2150 ไม่หลุดสัปดาห์หน้าแน่เข้าซื้อเก็งกำไร นะครับผมนะครับนี่เป็นแนะนำนะแต่ว่าถ้าหลุดจากโซนนี้นะครับต้องเปลี่ยนจากสถานะ buy เป็นสถานะ sell และรอไปเล่นรอซื้อนะครับอยู่ที่บริเวณ 2130 นะครับเป็นแนวรับเป้าหมายถัดไปนะครับทองนะครับจะทำ all time high ใหม่ก็ต่อเมื่อนะครับสัปดาห์นี้นะครับวันศุกร์คืนนี้นะครับหรือนะครับสัปดาห์หน้าไปเบรก2180 ได้เมื่อไหร่นะครับโอกาสทำ new high นะครับเรามองว่าน่าจะมีโอกาสได้เห็นนะครับสำหรับระยะกลางระยะยาวเรายังคงมองว่า Gold Spot ยังมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นต่อนะครับแล้วค่าเฉลี่ยนะครับผมของ Gold Spot เนี่ยนะครับยังคงมองว่ายังอยู่ที่ระดับประมาณ 2,150 เหรียญนะครับผมหลังจากพ้นไตรมาสที่ 2 ไปที่เรียบร้อยนะครับค่าเฉลี่ยน่าจะวิ่งอยู่ประมาณนี้นะครับผม 2150 นะครับ 2,200 เหรียญนะครับหรือประมาณ 2,100 เหรียญนะครับอย่างมากก็ 2,050 เหรียญนะครับก็จะวิ่งอยู่แต่ว่าค่าเฉลี่ยน่าจะอยู่โซนนี้เพราะว่าเราคาดการณ์ว่านะครับ เฟดน่าจะเริ่ม cycle ลดดอกเบี้ยช่วงปลายปีนี้นะครับผมนะส่วนใหญ่ถ้าเข้าสู่ cycle นี้ทองส่วนใหญ่มักจะอยู่ในเทรนขาขึ้นเมื่อ เกือบทั้งหมดนะครับและนี่นะครับยังอยู่ในช่วงของต้นปีนะครับผมยังมองว่าโอกาสปลายปีนะครับ Gold Spot ยังคงเติบโตได้เรื่อยๆนะครับฉะนั้นนะครับ แนวตัวการเคลื่อนไหวเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ 2,150 เหรียญนะครับผมเป็นเส้นกลางนะครับผมนะฮะนี่ก็เป็นวิวนะครับสำหรับภาพรวมนะครับทิศทางการลงทุนทองนะครับผมนะฮะหากเราย้อนดูนะครับผมภาพรวมใหญ่แล้ว Gold Spot นะครับนะฮะของราคาทองคำตลาดโลกเนี่ยนะครับย้อนหลัง 5 ปีนะครับเราจะยังคงเห็นว่าทองนะครับยังคงประคองอยู่ในทิศทางขาขึ้นนะครับมาโดยตลอดเลยนะครับผมนะฮะ อาจจะมีการจังหวะพักตัวลงมาบ้างนะครับและตอนนี้นะครับอย่างที่บอกครับภาพรวมใหญ่ถ้าซูมออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่ครับผมนะฮะ อยู่ตรงยอดนี่เลยนะครับน่าซื้อไหมยังคงมองว่าเป็นการย่อซื้อระยะสั้นนะครับผมจุดซื้อจุดใหญ่จริงๆผมมองว่าน่าจะไปอยู่ที่ประมาณนะ2,100 เหรียญตรงนี้มากกว่านะครับบริเวณแนวรับนะครับตรงบริเวณกลุ่มก้อนเมฆอาคุโมะตรงนี้ที่ทำหน้าที่เป็นแนวรับตรงนี้มากกว่า นะครับผมนะหรือบริเวณเส้นค่าเฉลี่ยนะครับผมเนี่ยตรงนี้นะครับผม moving average นะครับตรงนี้มากกว่า time frame ราย 4 ชั่วโมงเห็นไหมครับนะ ยังประคองเหนือทิศทางเทรนขาขึ้นอยู่นะนี่เห็นไหม นะครับ ยังคงเคลื่อนไหวอยู่เหนือกลุ่มก้อนเมฆอยู่ฉะนั้นนะครับอย่าให้เขาซึมหลุด 2150 นะครับผมนะระยะสั้นนี้เนาะ ถ้าหลุดซึมนะครับเท่ากับว่าหลุดก้อนเมฆนะครับมันจะกลับเข้าสู่ขาลงใน time frame ราย 4 ชั่วโมงนะครับผมนะฮะอันนี้เป็น time frame ราย 4 ชั่วโมงเนาะ โอเคถ้าประคองรับอยู่ตรงนี้เมฆเอาอยู่ เส้น moving average 50 รับอยู่นะครับโอกาสที่จะเห็น high สูงต่อไปก็มีเรื่อยๆนะครับนี่เป็นกลุ่มก้อนเมฆนะตอนนี้ยัง firm ว่ายังไม่หลุดนะถ้าไม่หลุดก็ buy ยังได้อยู่นะครับผมนะฮะแต่ถ้าหลุดเมื่อไหร่นะครับผมเนี่ยฮะ2150 หลุดจากกลุ่มก้อนเมฆปุ๊บผมเล่น sell นะครับนี่ก็จะเป็น logic ของสำหรับสัปดาห์หน้านะครับผม โอเคเนาะครบถ้วนนะครับผมนะฮะ และนี่นะครับก็เป็นชาร์ตสรุปนะครับสำหรับแผนการลงทุนสัปดาห์หน้านะครับแนวรับแนวต้านต่างๆเรามองที่ระดับเท่าไหร่ นะครับกรอบการซื้อการขายมองเท่าไหร่นะครับผมนะฮะนี่ก็เป็นในส่วนของราคาทองคำโลกในส่วนของทองไทยนะครับก็จะเห็นว่านะครับราคาน่าเข้าซื้ออยู่ที่เท่าไหร่นะครับ 36,550 ถึง 350 นะครับน่าขายอยู่ที่ประมาณ 36,700 ถึง 37,000 นะครับลุ้นๆเลยนะครับผมนะฮะสัปดาห์หน้านะครับหากความคิดเห็นเฟดนะครับสอดคล้องนะครับ ในเชิงลดดอกเบี้ยนะครับทองอาจจะไปแตะ 37,000 ได้นะครับผมนะฮะตอนนั้น Gold Spot น่าจะไปแตะประมาณ 2,200 เหรียญนะครับก็หวังว่าน่าจะมานะครับผมโอเคเนาะภาพรวมแล้วประมาณนี้นะครับ สำหรับภาพรวมการลงทุนสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
เทรดทองออสสิริสเปิดบัญชีง่าย สะดวก ปลอดภัย เปิดบัญชีง่าย อนุมัติเร็ว เริ่มต้น 1 บาททอง ซื้อขาย 21 ชั่วโมง สนใจบัญชีเทรดทอง สแกนเลย การลงทุน ความเชื่อ โชคลาภคู่กันจะเกิดอะไรขึ้น ทองคำแท่งออสสิริส 99.99%ออกแบบโดย อาจารย์นิติกิจ ผ่านพิธีบวงสรวง เทพพระคลังมหาสมบัติ ผู้พิทักษ์รักษาทรัพย์สิน เงินทองให้พอกพูน เริ่มต้น 3,000 บาท สั่งซื้อลิงก์อยู่ใต้คลิป คลิกเลย